หากคุณต้องการพวงกุญแจที่มีแต่ความชิบหาย เราขอแนะนำพวงกุญแจ Jinzwaru ผลิตด้วยอะคริลิกชั้นดี แข็งแรงแตกหักได้แต่ยากใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการใส่ให้เหลท่อ ใส่เต้นเคป๊อป หรือใช้เป็นดาวกระจายกำจัดศัตรู หรือจะใช้เป็นเครื่องรางให้เล่นเกมได้เก่งขึ้น
เดี๋ยวว่าแปลกๆแล้วเนี่ยได้เหรอวะ ได้ดิวะ
สั่งซื้อวันนี้เลย เสนอราคาเพียง 129 บาท สั่งซื้อได้ที่เพจ Facebook Jinzwaru หรือทาง Shoppee ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปซื้อเลย สิทธิพิเศษหากสั่งภายในช่วงนี้ สามารถ request ข้อความอะไรก็ได้ หลังพวงกุญแจด่วนมีจำนวนจำกัด สั่งมาแค่นี้
รีบๆซื้อกันด้วยนะจ๊ะ Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนคงเล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ ในที่สุดนะครับผมก็มีการประกาศตัวของ patch 2.6 ที่เป็นตัวของ patch Preview แล้วเรียบร้อยนะครับมีกำหนดการนะครับผมที่เราจะดูพร้อมกันในวันที่ 30 พฤศจิกายนที่กำลังจะถึงนี้นั่นเอง ซึ่งแน่นอนนะครับผมว่าช่อง Jinzwaru เองเนี่ยก็จะมีการดูพร้อมกันกับคนดูด้วย ซึ่งเกิดว่าใครมาดูนะครับก็จะมีของรางวัลแจกด้วยนะครับ โดยของรางวัลที่จะแจกนะครับก็คือ skin ของ Dr. Mundo รับไปเลยครับ1 skin โดยจะแจกในวันที่เรานั้นดูไลฟ์พร้อมกันยังไงก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ เอาละครับมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับตัวของ Dr. Mundo แบบ rework นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่เคยเล่น Dr. Mundo มาแล้วนะครับก็คงจะรู้ว่าตัวละครมันเนี่ยมีความซับซ้อนน้อยมากๆนะครับผมคือเล่นง่ายสุดๆเลย ซึ่งการ rework ในครั้งนี้นะครับผมพูดตรงว่าทำให้ตัวของ Dr. Mundo นั้นมีความซับซ้อนแล้วก็มีชั้นเชิงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ถามว่าคนที่เคยเล่นเนี่ยยังเล่นต่อได้ไหมพูดตรงๆว่าเล่นได้เหมือนเดิมเลยครับเพียงแต่ว่าจะมีความแตกต่างเพิ่มขึ้นนิดหน่อยเพียงเท่านั้นเองโดยความสามารถของ Dr. Mundo นั้นจะมีความแตกต่างยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับแต่ก่อนอื่นนะครับรบกวนเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งที่ช่อง Jinzwaru ด้านล่างได้เลยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้ตัวผมนั้นได้ทำคลิปดีๆใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนพร้อมแล้วนะครับเราไปดูกันเลยดีกว่ากับรายละเอียด skill ของ Dr. Mundo Rework อธิบายหนึ่งครั้งนะครับสำหรับ Dr. Mundo นะครับ Dr. Mundo เนี่ยเป็นแชมเปี้ยนที่นิยมไปเล่นในเลนบารอนบ้างก็เห็นในจังแนง jungle นะครับซึ่งความสามารถดักหลักของตัว Dr. Mundo เนี่ยเป็นตัวละครที่เน้นอึดถึกทน สามารถเป็นตัวแท้งยืนให้กับเพื่อนได้ ซึ่ง damage ของตัว Dr. Mundo เองเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็น damage ที่มหาศาลอะไรมากมายแบบตู้มครั้งเดียวหายนะครับแต่ว่าเป็น damage ที่สามารถจ่ายได้เรื่อยๆนะครับโดยการใช้ skill เนี่ยก็จะแลกมาด้วยเลือดของตัวเอง แต่ถ้าเกิดว่าเรานะครับสามารถใช้ skill ได้จนครบเนี่ยก็ทำให้ได้เลือดกลับคืนมาเหมือนกันครับและความน่ากลัวของ Dr. Mundo อีกหนึ่งอย่างนะครับนอกจากความถึกแล้วตัวของ Dr. Mundo เองยังมีอัตราการ regen เลือดที่มหาศาลมากๆเอาง่ายว่าถ้าเกิดว่าตัวของ Dr. Mundo นั้นไม่มีการโดนตัดเลือดเขาก็สามารถยืนแทงให้กับทีมได้ตลอดเลยแหละครับขออนุญาตมาพูดถึง skill แบบใหม่กันเลยดีกว่าเนาะเริ่มมาที่ skill passive ครับ Goes where he pleases ที่ passive ของ Dr. Mundo ปกติจะเป็นการเพิ่มเลือดใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้นะครับผมจะมีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นมาด้วยครับก็คือจะทำให้ Dr. Mundo เนี่ยสามารถทำให้ Dr. Mundo เนี่ยป้องกันเอฟเฟกต์การหยุดการเคลื่อนที่ หรือว่าแบบ CC stun พวกอะไรก็ตามพวก stun หรืออะไรแบบนี้นะครับจะทำให้ตัวของ Dr. Mundo นั้นสามารถกันสกิลนี้ได้ 1 ครั้งนั่นเอง แต่ว่าการกันสกิลของ Dr. Mundo นะครับจะทำให้ตัวของ Dr. Mundo นั้นเสียพลังชีวิตในปัจจุบันไปนิดหน่อย แล้วก็จะทิ้งถังเคมีไว้ใกล้ๆนะครับเป็นระยะเวลาหนึ่ง โดยถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการเดินไปเก็บตัวถังนี้ได้ จะทำให้ cooldown ของสกิล passive นั้นลดลง แล้วก็ฟื้นฟูพลังชีวิตกลับคืนมาด้วยครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าศัตรูนั้นก็สามารถเดินมาเหยียบถังสารเคมีได้เหมือนกันครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าตัวของถังสารเคมีเนี่ยมันร่วงลงพื้นเมื่อไหร่ ตัวเราเนี่ยต้องรีบไปเก็บนะครับ ได้ทั้งการ CC แถมถ้าเกิดว่าไปเก็บมาก็ได้เลือดคืนมาอีก เรียกได้ว่าทำให้ Dr. Mundo นั้นเก่งขึ้นมากๆเลยล่ะครับ แล้วก็ยังมี passive เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับนั่นก็คือ Dr. Mundo นะครับจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นตามพลังชีวิตสูงสุดนะครับในทุกๆ วินาทีที่กำหนด ซึ่งจะเป็น 3 วิหรือ 5 วิ อันนี้ก็ต้องรอดูตอนตัวเกมเข้ามานะครับ โดยรวมนะครับสกิล passive เนี่ยปกติแล้วจะเป็นการเพิ่มเลือดเฉยๆ แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มให้มีการป้องกัน CC ได้ด้วย รวมถึงมีเงื่อนไขในการเพิ่มเลือดอีกต่างหาก เรียกได้ว่าทำให้ตัวของ Dr. Mundo นั้นมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยล่ะครับ มาที่สกิลหนึ่งนะครับ Infected Bone Saw หรือว่าสกิลการปามีดนั่นเอง สกิลนี้นะครับพูดตรงว่าเหมือนเดิมเป๊ะเลยครับผมแทบจะไม่มีอะไรแตกต่างเลยเพียงแค่เปลี่ยนรูปลักษณ์แล้วก็ลักษณะให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำการปาเลื่อยกระดูกออกไปนะครับสร้างความเสียหายเวทตามพลังชีวิตที่เหลืออยู่ให้กับศัตรูตัวแรกที่โดนนะครับแล้วก็ทำการ slow ตัวเป้าหมายด้วยเป็นระยะเวลาหนึ่ง โดยจะมีความสามารถพิเศษนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการใช้สกิลนี้นะครับผมโดนตัวของศัตรูเราเนี่ยก็จะได้รับเลือดแบบเต็มๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยทำการขว้างไปใส่ตัวของ minion หรืออะไรแบบนี้นะครับก็จะได้รับเลือดขึ้นมาครึ่งหนึ่งนั่นเองสกิลที่2นะครับ Heart Sapper สกิลนี้นะครับผมตัวของ Dr. Mundo นะครับจะทำการชาร์จเครื่องกระตุ้นหัวใจ แล้วก็ทำความเสียหายเวทต่อวินาทีไปเรื่อยๆนะครับศัตรูที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยก็จะโดน damage ไปด้วย โดยในขณะที่สกิลนี้นะครับกำลังทำงานตัวของ Dr. Mundo เองเนี่ยจะทำการกักเก็บความเสียหายที่ได้รับ 25% นะครับเป็นหลอดพลังชีวิตสีเทา และสามารถใช้งานอีกหนึ่งครั้งได้ และเมื่อถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการใช้งานไปเรื่อยจนสุดท้ายเนี่ยมันจะระเบิดอีกหนึ่งครั้ง จะทำการระเบิดตัวของเครื่องกระตุ้นหัวใจ และถ้าเกิดว่าระเบิดโดนแชมเปี้ยนอย่างน้อย 1 ตัวนะครับจะทำให้ Dr. Mundo เนี่ยได้ฟื้นฟูพลังชีวิต 100%ตามพลังชีวิตสีเทา แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่นะครับจะฟื้นฟูพลังชีวิตเพียงแค่ 50%เท่านั้น ซึ่งสกิลนี้นะครับมันเหมาะมากเลยสำหรับการที่ตัวของ Dr. Mundo นะครับผมวิ่งไปกลางวงแล้วกดสกิลนี้กลางวงนะครับจะทำให้ศัตรูนั้นโดน damage อย่างเยอะเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของ Dr. Mundo เองเนี่ยก็จะได้รับเลือดเพิ่มเติมขึ้นมาด้วยนะครับซึ่งยิ่งศัตรูเยอะเนี่ยก็ทำให้ Dr. Mundo นั้น heal กลับคืนมาได้เยอะเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่าไปกลางวงเมื่อไหร่กดสกิลนี้ใส่ได้เลยนะครับมาต่อที่สกิลที่ 3 ครับ Blunt Force Trauma สกิลนี้นะครับจะแบ่งเป็น 2 อย่างนะครับก็คือเป็นสกิลติดตัวแล้วก็สกิลการกดใช้งาน โดยสกิลติดตัวนะครับผมจะทำให้ Dr. Mundo นะครับได้รับพลังโจมตี พร้อมกับพลังโจมตีสูงสุดตามพลังชีวิตที่หายไป ก็คือเพิ่ม base damage แล้วก็ถ้าเกิดว่าเลือดเราเนี่ยลดลงไปเท่าไหร่เนี่ยก็จะได้รับ damage เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับและสกิลนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราทำการกดใช้นะครับจะทำให้ตัวของ Dr. Mundo นะครับทำการเหวี่ยงกระเป๋าแพทย์ของ Dr. Mundo อย่างรุนแรงทำให้การโจมตีครั้งต่อไปนะครับสร้างความเสียหายกายภาพเพิ่มเติม สูงสุดตามพลังชีวิตที่หายไป และถ้าเกิดว่าศัตรูนะครับถูกสังหารเนี่ยจะทำให้ Dr. Mundo นะครับทำการกระแทกพวกเขาออกไป สร้างความเสียหายขั้นต่ำต่อศัตรูที่ทะลุผ่าน ซึ่ง skill นี้นะครับผมก็ปกติแล้วจะเป็นการโขกหัวศัตรูปกติใช่ไหม แต่ว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถขึ้นมานะครับก็คือถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการใช้ skill นี้กับตัวของ minion เนี่ยก็ทำการตอดตัวของแชมเปี้ยนศัตรูได้เพิ่มเติมนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยครับเราจะใช้ skill หนึ่งในการตอดอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ skill นี้นะครับสามารถใช้ในการ last shot ตัวของ minion ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการใช้งานแล้วไปโดนตัวของแชมเปี้ยนศัตรูเนี่ยก็จะเป็นการตอดศัตรูในเลนด้วย ซึ่งเรียกได้เลยครับว่าคุ้มมากๆเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถือว่าเป็น mechanic ใหม่ที่ผู้เล่น Dr. Mundo นั้นจะต้องเรียนรู้ให้ดีเลยนะครับ มาถึง skill ที่เมครับ Maximum Dosage skill นี้นะครับจะทำให้ Dr. Mundo นะครับสูบฉีดตัวเองด้วยสารเคมีนะครับแล้วก็ได้รับพลังชีวิตสูงสุดชั่วคราว ตามพลังชีวิตที่หายไป และหลังจากนั้นนะครับก็จะรับความเร็วในการเคลื่อนที่พร้อมกับพลังโจมตี และทำการฟื้นฟูพลังชีวิตตามพลังชีวิตสูงสุดในช่วงระยะเวลาหนึ่งครับเอาง่ายๆครับถ้าเลือดน้อยกดปุ๊บฮิวแรงได้ damage เพิ่มเติมวิ่งเร็วขึ้นเลือดฟื้นฟูแรงขึ้นทำให้ตัวของ Dr. Mundo นั้นอยู่ดีๆก็เลือดเด้งขึ้นมาแบบมหาศาลเลยแหละครับ ซึ่งโดยรวมนะครับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับก็ทำให้ Dr. Mundo นั้นมี mechanic การเล่นที่เพิ่มมากขึ้น แต่ว่าก็ไม่แตกต่างจากเดิมมากจนเกินไป ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าที่เล่นตัวนี้อย่างชำนาญก็สามารถเล่นได้อย่างเต็มที่ หรือว่าผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเล่นแชมเปี้ยนตัวนี้ก็เข้าใจได้ไม่ยากด้วย ดังนั้นถ้าเกิดจะให้ผมพูดนะครับ Dr. Mundo ก็ยังคงเป็นสีเขียว หรือว่าสามารถเล่นได้ง่ายอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเพิ่มเติมมากมาย ดังนั้นสามารถหยิบได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิม ดังนั้นสบายใจได้ครับ แต่ก็ต้องรอดูนะครับว่าทาง Riot เองเนี่ยจะทำการปรับตัวของ Dr. Mundo ที่เข้ามาใหม่ ให้มี scaling เป็นยังไงบ้าง ว่าจะเป็นเหมือนเดิมหรือว่าเก่งขึ้น งานนี้ก็ต้องมารอดูกันแล้วครับว่าทาง Riot เองจะปรับตัวละครนี้ให้เก่งขึ้นจริงหรือไม่ และแน่นอนนะครับว่าข้อมูลนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้ถูกจัดทำไว้ก่อนที่ patch 2.6 จะมา ดังนั้นอาจจะมีการคลาดเคลื่อนทั้งตัวเลขหรือรายละเอียด skill ในอนาคตได้นะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าใน patch 2.6 นี้จะมีแชมเปี้ยนตัวอื่นตัวใดเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ยังไงก็รอดูไปพร้อมกันนะครับ ยังไงนะครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าไม่คิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมที่สำคัญที่สุดนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับท่านเพื่อนนะครับผมอยากติดตามข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าความคืบหน้าต่างๆเนี่ยสามารถกดไลค์เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับผมและเกิดเพื่อนๆนะครับผมอยากที่จะเป็นครอบครัวเดียวกับ Jinzwaru ก็อย่าลืมเข้าร่วมกลุ่ม Jinzwaru ครูด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกม Wild Rift หรือว่าเกมต่างๆเนี่ยรวมถึงพูดคุยกับผมก็สามารถเข้าร่วม Discord Jinzwaru ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับและอย่าลืมไปกด Subscribe ช่องรองของผมด้วยนะลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปเหมือนกันนะครับโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้ขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า